สวัสดีจ้า พามาเบิ่งการเย็บกลีบ ผ้าปูโต๊ะนะคะ ความยาวประมาณเจ็ดสิบเซน เอ้ยไม่ใช่ความสูง กว้าง กว้างเจ็ดสิบเซนนี่ก็เย็บกลีบไปแล้วนะคะเนี่ย เย็บกลีบแต่ละกลีบ เย็บกลีบแต่ละกลีบไปแล้วนะคะ ผ้าต่วนนานเงานะคะ ตัด ผ้า สองแผ่น มาประกบกันนะคะ นี่คือแผ่น แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง ก็จะยาว แผ่นที่สองก็จะยาวประมาณเจ็ดสิบ แผ่น ที่สองก็จะยาวประมาณ สามสิบ เซนนะคะ มาประกบกันแล้วก็มาเย็บเป็นกีบ แล้วก็จะไปเย็บใส่ผ้าปูโต๊ะที่เราตัดไว้นะคะ มาเบิ่งวิธีการเย็บ ก็จะจับ นี่ผ้าสองแผ่นนะคะ ประกบกัน ประกบกันแล้วนะคะ เราก็จะจับจีบ ไปพร้อมกันเลยนะคะ เราจะใช้ริมโต๊ะ ขอบโต๊ะจักร แล้วก็พับ พับเพื่อจะเอาไปใส่ใต้ ฝีจักรนะคะ นี่ก็คือเป็นกีบแล้วนะคะ เย็บสีแล้วนะคะ ก็เป็นกีบกะเอานะคะ ประมาณสี่นิ้ว ประมาณสี่นิ้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดระเบียบ ผ้าสองชิ้น จัดมันเสมอกัน เราก็มาดูข้างล่าง เออ ข้างล่างที่เราทำกีบไปมันจะเป็นแบบนี้ ที่เราสองกีบสองแผ่นน่ะ เราจะเย็บไป พร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่กีบ จะเป็นกีบๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้าทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดู อันที่ เย็บใส่กับผ้าปูโต๊ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาชม